สวัสดีโรเวอร์ทุกท่านนะครับ วันที่ 4 นะครับ อะไรวะเนี่ย Encirclement โอเค อ่านถูกปะวะ easy ก่อน 5 move 5 move อ๋อ ได้มั้ง ได้วะ แค่นี้จบแล้ว มา hard 6 move ว่ะ move นี้มาโอเค ได้วะ ถ้าอันนี้มา ก็ข้างล่างไม่ได้นี่หว่า ถ้า move มานี่ 2 ช่อง ได้อยู่มั้งได้อยู่ แล้วจอนี้ลงมาไงวะเนี่ย อ๋อ reset ก่อน เมื่อกี้อะไรนะลืมละ นี่ใช่ไหม มันต้องเปลี่ยนใหม่เอาเป็น move มานี่ใส่นี้ ไม่ได้นี่หว่า move มานี่ต้องเอานี้ออกเอานี้ลง ของข้างนี้ ได้ไหมไม่รู้ลองดูก่อน ได้โอเค อ่ะ expert โอเค expert โอเค6 move นี่ไม่น่าจะยากหรอวะ ถ้า move นี่มา วางนี่ ต่อตรงนี้ได้วะ ถ้า move นี้ นี่ก่อน 2 ช่องนี้ ก็ได้ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ Thank you for watching.